เก๋าคือคุณค่า วิเคราะห์อนาคตของโรเบิร์ตสัน และบทบาทนักเตะรุ่นใหญ่ในทีมลิเวอร์พูล by Jack Lusby ในโลกฟุตบอลที่วิ่งเร็วแข้งวัยเกิน สามสิบ มักถูกตั้งคำถามถึงอนาคตเสมอ แต่เมื่อมองลึกลงไป พวกเขาอาจมีคุณค่าที่เงินซื้อไม่ได้เลยก็ได้ ประสบการณ์ versus พลังหนุ่ม ลิเวอร์พูลพยายามรักษาสมดุลระหว่างพลังหนุ่มกับประสบการณ์ โดยซีซั่นนี้พวกเขาต่อสัญญาให้ทั้งโมซาลาห์และเฟอร์จิลฟานไดอายุ สามสิบสาม ขณะเดียวกันก็เสริมทัพด้วยผู้เล่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ปีถึง สี่ ราย แต่การเดินสายกลางแบบนี้อาจไม่ยั่งยืน และหนึ่งในคำถามสำคัญที่กำลังประทุคือ เราควรเก็บแอนดี้โรเบิร์ตสันไว้ต่อไปไหม โรเบิร์ตสันถึงทางแยก มีข่าวว่าแอตเลติโกมาดริดสนใจดึงตัวแอนดี้โรเบิร์ตสัน และเจ้าตัวเองก็มีท่าทีเปิดใจ แม้เขายังเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลอีกหนึ่งปี แต่อนาคตที่ต้องเป็นตัวสำรองของมิโลสเคอร์เคสอาจไม่ใช่สิ่งที่เจ้าตัวยอมรับได้ แม้ฟอร์มในฤดูกาลก่อนจะตกลงอย่างเห็นได้ชัด เช่น เสียจุดโทษ สอง นัดติด โดนใบแดง แต่สล็อตก็ยังเลือกใช้เขาเป็นตัวจริงถึง สามสิบห้า จาก สี่สิบแปด นัดในพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนส์ลีก รวมถึงมอบหมายให้เล่นเซนเตอร์แบ็กในเกมเยือน พี เอส วี เขายังเป็นคนที่โค้ชเชื่อใจอย่างไม่ต้องสงสัย ปล่อยหรือเก็บ ค่าจ้างสูงหรือคุณค่าที่วัดไม่ได้ ริชาร์ดฮิวส์และทีมบริหารต้องชั่งใจว่าจะขายเพื่อเอาค่าตัวก่อนหมดสัญญา หรือเก็บไว้เพื่อรักษาผู้นำในทีม และต้นแบบของนักเตะรุ่นใหม่ หลายสโมสรชั้นนำในกีฬาระดับโลก ให้ความสำคัญกับนักเตะประสบการณ์ แม้จะได้ลงสนามไม่บ่อย เช่น ยูโดนิส ฮาสเลม เอ็น บี เอ ไมอามี่ฮีท ที่มีบทบาทเป็นผู้นำวัฒนธรรมทีม หรือ สกอตต์ คาสัน พรีเมียร์ลีก แมนซิตี้ ที่เป็นตัวอย่างด้านความทุ่มเทในการซ้อมและการวางตัว เป๊ป กวาร์ดิโอลาถึงกับเคยบอกว่า เด็กๆควรอยู่ใกล้สกอตต์ คาสันมากกว่าผมเสียอีก เพราะเขาคือแบบอย่างของมืออาชีพตัวจริง เอนโด ตัวอย่างสดในทีม WataruEndo ก็มีบทบาทคล้ายกันกับฮาสเลมและคาสัน แม้ฤดูกาลล่าสุดจะได้ออกสตาร์ทแค่ เจ็ด นัด แต่ยังมีส่วนร่วมใน สามสิบสอง เกม เขาเปรียบเสมือน closer คือคนที่ลงมายืนแน่นแนวรับช่วงท้ายเกมเพื่อรักษาสกอร์ แม้จะไม่ค่อยได้ลงเป็นตัวจริง ก็ไม่เคยปริปากบ่น และพูดอย่างภาคภูมิใจว่า ในโลกอาชีพ คุณต้องทำให้ทุกคนรู้ว่า คุณยังมีความหมายแม้จะได้เล่นแค่ สิบ นาทีสุดท้ายก็ตาม จุดแข็งของเขาคือช่วยรักษาบรรยากาศในทีม และเป็นแรงบันดาลใจให้รุ่นน้อง ต่างจากกรณีของจอร์แดนเฮนเดอร์สันที่ตัดสินใจย้ายเพราะไม่สามารถรับบทบาทตัวสำรองได้ คู่แข่งลิเวอร์พูลคิดอย่างไร เชลซีเลือกใช้เด็กเป็นหลัก ไม่มีใครอายุเกิน ยี่สิบเก้า ลงสนามในเมื่อฤดูกาลก่อน แมนซิตี้ใช้ผู้เล่นวัย สามสิบ บวบอถึง เก้า คน และประสบความสำเร็จแบบต่อเนื่อง บางเสียงบอกว่าซิตี้แก่เกินไปเลยพลาดแชมป์แต่เชลซีก็พังตอนวิกฤต เพราะไม่มีใครพอมีประสบการณ์คุมสถานการณ์ได้ ลิเวอร์พูลดูเหมือนจะอยู่ตรงกลางพอดี แต่การจะรักษาสมดุลนั้นเอาไว้ได้ ต้องตัดสินใจอย่างระมัดระวัง